จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่5มีนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VIP จ้าแต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้าขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของ5น้อยที่เฮาให้ไป วันที่4มีนาเนาะจ้ะเนาะว่าผลทั้ง3น้อยออกตัวใดกลับไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจากของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปฟัน1วิ่งรูด0กับ1ผลที่ออกมาบนออก161ล่างออก65จ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็ออก161เป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าบนกันไป กระเบื้องผลน้อยพิเศษไปแล้วกลับไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ๊ะ จ้ะสำหรับน้อยปกติเฮาก็ให้ไป ฟัน6วิ่งรูด7กับ6ผลที่ออกมาบนออก399ล่างออก12จ้ะสำหรับ น้อยปกติเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่เข้าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะก็เบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อย VIP ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับน้อย VIP เฮาก็ให้ไปฟัน6วิ่งรูด7กับ6ผลที่ออกมาบนออก227ล่างออก71จ้ะเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เขาเป็นตัววิ่งรูด7ก็ออก27เนาะจ้ะล่างก็เขาเป็นตัววิ่งรูด7คือกันจ้ะก็ออก71เป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง ฮานอยเนาะจ้ะเนาะของวันที่5มีนาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่5มีนาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้ง3น้อยคือเก่าทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะสำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น2กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้3กับ2ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้21 22 23 24จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้31 32 33 34จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะก็ให้เด่น6กับเด่น7ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้68 69 60 61จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้78 79 70 71จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮากลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอย VIP เนาะจ้ะกลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น1กับเด่น2ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน1วิ่งรูดก็ให้2กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้11 12 13 14จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้21 22 23 24จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางไปเป็นก็ใช้เป็นฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูด เป็นจังไดแน่นอจากมือนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่5มีนากันไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง3นอยทั้งนอยพิเศษนอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า